ค่ะสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ตอนเย็นๆนะคะ เย็นวัน พุธที่สิบเก้า ตอนเย็นๆแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ ก็เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นแหละพี่น้อง เอฟ ซี ฮะ นะ บรรยากาศตอนเย็นๆแนวทาง กาก็จะ มืดมืดเลยเขียนดูหลายพี่น้อง อ๋อ อันนี้ของ ลาววันนี้เนาะเดี๋ยวเนาะ สวัสดีตอนเย็นๆนะคะเด้อ ผู้ใดที่ติดตามแนวทางลาวพัฒนาอยู่ให้เฮงๆปังๆนะคะวันนี้ ถูกอกถูกใจชุดใดก็พิจารณาดู นะทางช่องให้เป็นแนวทางเท่านั้น อันนี้วันพุธได้พี่น้อง วันพุธที่สิบเก้า นะคะ อ่า ฝากคนละไลค์คนละแชร์นะคะกดติดตามใส่กระดิ่งแจ้งเตือนจะได้บ่พลาดทุกๆคลิปทุกๆแนวทาง สาวเจี๊ยบพาเฮงนะพี่น้อง ลาวพัฒนาออนสาวเจี๊ยบพาเฮงนะ อันนี้ของหลวงพี่แขก หลวง พี่แขกมือนี้น้อยหน่อยพี่น้องวันพุธนี่ ตัดมาให้ คักแน่ สำหรับแนวพัฒนาของหลวงพี่แขก นะ เอาเลข วิ่งนะพี่น้องเนาะ วิ่ง บน บวก ล่างไปเลยนะคะ ให้มาสองตัว สำหรับเลขตัวเดียวนะคะ ให้มาสาม กับ ห้า ตัวเดียวนะคะให้มาสามกับห้าได้พี่น้องเด้อ ผู้ใดที่ติดตาม อยู่ ถ้าชอบสามก็ดูสามถ้าชอบห้า นี่พี่น้องเห็นบ่ อันนี้ตัวเดียวนะคะวิ่ง สามกับห้า อ่าต่อไป อ่าพิเศษสุดๆมือนี่ทั้งบนทั้งล่างเพิ่นว่าสี่หางเท่านั้น ตัดลงมาอีกแล้วพี่น้อง ตัดคัดลงมาอีกแล้วสำหรับหลวงพี่แขก อ่านะ จับคู่จับคู่ชุด นี่พี่น้อง นี่ นี่ สามห้า สองเก้า สามศูนย์ ก็หก ห้า อืม นี่เพิ่นฝากมาวางเสียเลยพี่น้อง สิเฮงสิปังอีกว่ามือแรกนี่ อ่าสามห้านะคะสองเก้าเดี๋ยวอาจจะหมุนกล้องให้อยู่ด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็มีตัวเน้นมา ติ๊กถูกมานั่นพี่น้องมันที่ทั้งสี่นี่ อืม นี่ นี่ จังสี่เลยพี่น้อง เอาครบแล้วนะคะสำหรับแนวทาง อ่า ลาวพัฒนาหลวงพี่แขกนี่ลายมือเพิ่น เอาแคปภาพไว้พี่น้องสำหรับ เย็นนี้มีเฮหลวงพี่แขกนะคะ สามห้าสองเก้า สามศูนย์กับหกห้าน่าจะเป็นตัวคู่รองนะ แต่ว่าก็หน่วยที่สุดเลยล่ะพี่น้องให้มาแค่สี่หางหนึ่งเนาะค่ะเนาะกับพิจารณาเมืองเอา งบหน่อยกันนี่แหละพี่น้องอันว่านี่ เห็นบ่ชัดบ่พี่น้องนะคะ เห็นไหม ให้มาแล้วก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะลาวพัฒนาเย็นนี้มีเฮ อ่าต่อไปนะคะต่อไปหรือว่าลาวขาดปัดพี่น้อง นี่พี่น้องลาวขาดปัด อ่านะ นี่ของลาวขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อนะวันพุธที่สิบเก้า ย้ำ วิ่งบนกับล่างเลยนะคะสามกับห้าโอ้ขออภัยห้ากับเก้า เอ็ดมินเจี๊ยบก็ได้พี่น้อง เอากลุ่มเนี่ยสิบ่เห็น ของของเราขาดปัดนะ ชอบจุดไหนจัดพี่น้อง ขัดก็ผ่าน เพราะว่ามีโอกาสมาแล้วก็มีโอกาสหลุด เขา พี่น้องกับพิจารณาเมืองเอาผู้ใดที่ติดตามอยู่นะคะเนาะ เห็นไหมคะ อ่า ค่ะเด้อ เห็นว่าพี่น้อง นะคะ อ่าวิ่งห้ากับเก้านะคะวิ่งห้ากับเก้า ห้าเก้าแปดห้า สามห้า หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้าค่ะ อ่าเน้นเน้น เน้นเน้นชอบชุดไหน เอาแค่ภาพนะ เย็น สองทุ่มกว่าๆนะพี่น้องเนาะ อ่า ก็ ให้มีเฮน้ำกัน ตัวเลขมีโอกาสมาแล้วก็มีโอกาสหลุด ให้พิจารณาดูนะ อันนี้ของลาวขาดปั๊ดนะ อ้าวท้ายคลิปนะคะของทางช่องเลยพี่น้องเด้อของฝาก ชัดบ่พี่น้องเออเห็นบ่ อ่าชัดบ่พี่น้อง เออพี่น้องนะ กะส่วนโตพี่น้อง ให้เฮงปังปังหกเก้าจับคู่มาเลยค่ะพี่น้อง อ่า หกเก้าแปดเก้าสามแปดหกแปดหนึ่งเก้า เห็นไหมคะ ชอบชุดไหนจัด ไม่ชอบก็ผ่าน นะอ่ะเดี๋ยวแอดจะให้ดูทั้งหมดนะเพื่อตัดสินใจเอาพี่น้อง เอฟ ซี นะ การลงทุนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะสำหรับคลิปนี้ ให้สามแนวทางเลยสำหรับลาวพัฒนาเย็นนี้มีเฮหลวงพี่แขกแล้วก็ลาวขาดปั๊ดแล้วก็ส่วนโตพี่น้อง นะ เห็นป่ะพี่น้อง เห็นไหมคะ เดี๋ยวอาจจะเขียนให้ถูกนะพี่น้องเนาะตัวหน่อยเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวอาจจะเขียนให้หรอกนะคะเนาะ อันนี้ลาวของฝาก อ่าวันนี้วันพุธที่สิบเก้า อ่า จับคู่ชุดเลยพี่น้อง นี่ อืม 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 เดี๋ยวค่อยสิเห็นชัดนะพี่น้องเนาะ อ๋อ อืม เอาห้าชุดห้าหาง ด่วนๆพี่น้อง เอาขอบพระคุณหลายๆสำหรับทุกๆแนวทางเลยค่ะเด้อที่ฝากตอน เอฟ ซี แฟนช่องตอนค่ำๆแรงๆเนาะค่ะเนาะ อ่า นี่แหละพี่น้อง ให้เฮงๆปังๆ เอาแคปภาพนะคะแคปภาพติดตามชุดไหนกับพิจารณามึงค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ฝากคนละไลค์คนละแชร์ด้วยค่ะเด้อถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามใจกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้บ่พลาดทุกๆคลิปทุกๆแนวทางที่ทางช่องหาฝากหาตอน อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ตอนค่ำๆแรงๆนะคะเด้อนะคะให้เฮงๆปังๆนะคะสวัสดีค่ะ